นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิ ปาปัง อะกุปพะโต ติ อี ณ บัดนี้อาตมภาพจักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในปาปักกถา พรรณนาถึงเรื่องบาป เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี แก่ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่มาประชุมกันณที่นี้ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป สำหรับคำว่าบาปนั้น ถ้าแปลเป็นภาษาสมัยก่อนๆ ท่านจะแปลว่าสิ่งที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง แต่วันนี้อาตมภาพจะแปลให้เข้าใจง่ายๆคือ สิ่งที่ถ่วงความเจริญในชีวิตของเรา เพราะธรรมชาติของคนที่ประพฤติบาปนั้น จะไม่มีความเจริญเอาเสียเลย คำว่าบาปนั้น แปลอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าทุจริต บาปนั้นมีสามอย่างคือ 1. กายทุจริต คือประพฤติชั่วทางกาย 2. วจีทุจริต ประพฤติชั่วทางวาจา 3. มโนทุจริต ประพฤติชั่วทางใจ ประพฤติชั่วทางกายเป็นเช่นไร ก็เช่นโจรผู้ร้ายที่ชอบปล้นชอบฆ่า ปัจจุบันนี้มีเยอะมาก โดยเฉพาะออกข่าวกันทุกวัน โดยเฉพาะหลอนยาเสพติด บางคนนี่ก็เผาบ้านก็มี ฆ่าพ่อก็มี บางครั้งนั่งอยู่ดีๆ บอกมีคนมากระซิบจะให้ฆ่าคนนั้นฆ่าคนนี้ อันนี้ท่านเรียกว่ากายทุจริตหรือบาปทางกาย 2. วจีทุจริต คือบาปทางวาจา บาปทางวาจาทุกวันนี้ยิ่งเยอะ อยู่ๆก็ไปด่าคนนั้นด่าคนนี้ พอเขาฟ้องมาก็บอกรู้เท่าไม่ถึงการ อันนี้คือบาปทางวาจา อันที่สามบาปทางใจ โอ้โห อันนี้สุดยอดเลย คิดแต่เรื่องไม่ดี คิดจะทำลายเขาอย่างเดียว ตื่นเช้ามาก็คิดจะฆ่าคนนั้นทำลายคนนี้ อันนี้คือบาป ทีนี้ถามว่าทำบาปแล้วได้อะไร ก็ได้ทุกข์สิ ทุกข์มีอะไร ทุกข์ในปัจจุบัน และก็ทุกข์ในอนาคต ทุกข์ในปัจจุบันคืออะไร นอนก็ทุกข์ นั่งก็ทุกข์ เพราะบาปที่ตนเองกระทำ ตายไปก็จะตกนรก ดังพุทธสุภาษิตที่ท่านว่า ทุกโขปาปัสสะอุจจโย การสะสมบาปนำทุกข์มาให้ แต่วินิจฉัย พุทธสุภาษิตที่อาตมภาพยกมานี้ นัตถิปาปังอกุปพโต ท่านวินิจฉัยว่าบาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำ ท่านอุปมาบาปเหมือนยาพิษ อุปมาจิตเหมือนฝ่ามือ บาปเหมือนยาพิษ ยาพิษจะไม่ไหลซึมเข้าไปในฝ่ามือของผู้ไม่มีแผล หมายถึงอะไร หมายถึงบาปนั้นจะไม่ติดอยู่ในจิตของคนที่ไม่ทำบาป ในพุทธศาสนสุภาษิตที่อาตมภาพยกมานั้น คนที่ไม่มีบาปนั้นมีสองคน หนึ่ง คนที่ทำบาปโดยปราศจากอกุศลเจตนา สอง คนที่ไม่ทำบาปเอาเสียเลย มันดังเรื่องเล่าที่ได้เล่ากันสืบๆมาว่า มีธิดาของเศรษฐีคนหนึ่ง ปากว่าหนีตามพรานป่าไป ธิดาคนนั้นเป็นโสดาบันด้วยนะ แต่หนีตามพรานป่าไป สามีก็ใช้ให้เธอนั้นทำทุกอย่าง เพราะเขาเป็นคนล่าเนื้อ เตรียมอาวุธไม่ว่าจะเป็นธนูปืนอะไรทำไมไปฆ่าสัตว์ ปรากฏว่าเรื่องราวนี้ถึงหูพระภิกษุ ก็มีการโจทย์ขานว่า เอ้า เป็นโสดาบันแล้วทำไมต้องเตรียมเครื่องฆ่า เครื่องล้าง เครื่องทำลายให้สามีด้วย พระพุทธเจ้าวินิจฉัยข้อนี้ว่า ถึงเธอจะเตรียมอาวุธเหล่านั้น บาปก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากเธอ เพราะว่าเธอทำหน้าที่ของภรรยา จิตของเธอไม่มีอกุศลเจตนา อันนี้ก็คือบาปไม่เกิดขึ้นกับผู้ที่ทำโดยไม่มีเจตนา อีกประการหนึ่งนะ ปัจจุบันนี้เจอเยอะ มาเฟียไปบังคับให้คนอื่นทำบาป อย่างนี้ก็ทำตามเพราะกลัวตาย ก็เลยต้องทำบาปก็ไม่มีกับบุคคลผู้ไม่มีเจตนาเหมือนกัน สอง บาปจะไม่มีกับบุคคลผู้ไม่ประพฤติบาป ก็คือคนที่ประพฤติบุญ ท่านทั้งหลาย การทำบาปนั้น มันทำให้เราทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากทุกข์ต้องทำบุญ ทำบุญ บุญคืออะไร สมัยก่อนท่านบอกบุญคือสิ่งที่เป็นคุณงามความดี แต่อาตมภาพอยากจะบอกว่าบุญคือเครื่องมือที่ยกระดับชีวิตของตนเองครับ นี่คือความหมายของอาตมภาพนะ บุญเนี่ยมันจะทำให้เราชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นยกระดับ เห็นไหมคนบางคน มีบุญนี้หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส จะพูดอะไรก็ดี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงสะสมบุญ พระพุทธเจ้าตรัสเป็นภาษิตว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสะสมบุญนำสุขมาให้ สุขทั้งปัจจุบันและสุขทั้งอนาคต ความชั่วทำง่ายสบายแต่ลำบากภายหลัง ความดีทำยากลำบากแต่สบายภายหลัง ฝากท่านทั้งหลายไว้ว่า บุญจะพาเราไปสู่สุคติ เทศนาปริโยสานี อาวสานเป็นที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาท่านทั้งหลาย ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนสุขทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในบุญญา ในปาปคถา สมสมัยได้เวลา ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงแค่นี้ เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ